สวัสดีครับพวกผม EarkEmo นะครับ กับเกม The Witch House part ที่ 5 นะครับ ถ้าถามว่า The Witch House มีอะไรต้องเก็บตกอีกเหรอ มีครับ Truth Ending ครับผม มีน้องคนหนึ่งเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเอาฉากจบที่แท้จริงของเกมนี้ออกมานะฮะ ก็ผมก็เลยจะมา ทำมันให้ได้ ว่าอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งขั้นตอนค่อนข้างยากพอสมควรนะฮะ มันก็ต่อจากที่ผมนั่นแหละ ต่อจากที่ผมวิ่งหนีเอเลนน้อยกลอยใจของเรานะฮะ เพราะงั้นก็มาต่อกัน โอเค folks ก็คือวิ่งหนีแต่ตรงนี้ไปเลยโว้ย ไอ้ยา เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยอู้อู้โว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 ้ โว้โว้เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยตู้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  กดเอเลยนายเฮ้ยอุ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 ้ย โอ้ย โชคดีที่ผมไม่เจออะไร ไม่เจอเอลน้อยกลอยใจเราจับในคลิปนี้นะครับ เพราะว่า ให้ตายผมดูไงผมก็ขนลุกจริงๆ ก็เลยเจอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ลงไปก่อน โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ เย้ฮ่า ก็สเต็ปเดิมเลยครับผม แต่เดี๋ยวมันคงมีเนื้อเรื่องอะไรต่อจากนี้ฮะ ผมก็ได้มีดของเอเลนมา แล้วก็ไปตามทางเลย เอ๊ะ เราต้อง ไปเนี่ยต้องเจอพ่อแล้วดิ อ้าว อ้าว มันใช่ Truth Ending จริงปะเนี่ย ทำไมเราไม่เจอพ่อ ก็เป็นว่าผมจะน่าแล้วกัน ต้องวิ่งหนีใช่ปะ เธอนี่เด็กดื้อจังเลย อ้าว เธอไล่ตามฉันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย เธอก็รู้ว่าร่างกายนะมันอยู่ได้ไม่นานหรอก อ้าว เอามันกลับคืนไปเหรอ เอาคืนมา เอาคืนมาเหรอ ไม่มีทาง ร่างกายเนี่ยเจ็บปวดน้อยกว่าเยอะเลย เธอให้ฉันตอนครั้งแรก ทำไมฉันต้องคืนเธอด้วยล่ะ จริงไหม วิโอลา สายพูดจริงด้วย อ้ายา เธอน่ะรู้สึกเสียใจกับฉันมาก ฉันน่ะขยับตัวจากเตียงยังไม่ได้เลย นั่นคือเหตุผลทำไมฉันถึงได้ใช้เวทมนต์แลกร่างกายกับเธอ แค่วันเดียว <laughs> ฉันคิดว่าฉันพูดอย่างนั้น ฉันเซอร์ไพรส์มากนะที่เธอติดกับดัก ฉัน แบบ ไม่ติดขัดอะไรเลย หลังจากนั้น มันคือบ้านของฉันใช่ไหมล่ะ มันจะไม่ฆ่าฉันอีกต่อไปแล้ว ฉันน่ะนำทางบ้านนี้มาตลอด ฉันน่ะอยู่ในบ้านนี้มาตลอด เพราะงั้นฉันย่อมรู้จักทางหนีดีอยู่แล้ว ยังไม่ตายอีกเหรอ ฉันต้องยอมรับเธอจริงๆเลยนะนี่นะ เป็นไปได้ เป็นห่วงเรื่องพ่อเธอใช่ไหมล่ะ อ่ะ ฉันรู้ เธอ และพ่อของเธอนะวิโอลา เป็นสมาชิกครอบครัวที่สนิทกันมาก ความทรงจำนั้นน่ะอยู่ในร่างกายของเธอ เป็นคนดูใจดี เป็นนักล่าใช่ไหม และเขายังส่งจดหมายมาอีก เป็นพ่อที่ดีจริงเลยนะ เพราะนั้น ฉันเดาว่าเธอคงกังวลที่ว่า ทำไม อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเธอหายไปใช่ไหม ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะมอบความรักของวิโอลาให้เอง ยิ่งคุยนานเท่าไหร่ผมยิ่งรังเกียจเอเลนขึ้นทุกที และฉันจะรักความรักนั้นด้วย ดังนั้นวิโอลา วิโอลาเธอปลอดภัยหรือเปล่า เธอบาดเจ็บไหนหรือเปล่า อะไรเนี่ย อะไร ทำไม ฟะ ฟะ อะ อะ ฟะ ส ดะ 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 Stay away monster ไม่ โอ้ ตอนจบของอิฟมันซึ้งน้ำตาจะไหลเพราะว่ามันน่าดีใจ แต่เกมเนี้ยมันทำผมจะน้ำตา มันทำผมซึ้งจนแทบจะน้ำตาไหลเศร้าจนแทบจะน้ำตาไหล เพราะสงสารวิโอลาที่สุดแล้ว เออ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การเก็บตกฉากจบอีกฉากหนึ่งนะฮะของ The Witch House นะฮะ ก็ ผมบอกตรงนะผมเศร้านะมาเห็นฉากอย่างเงี้ยน่าสงสารวิโอลา เอาเถอะ มันก็แค่เกมนะ ผมยังมีภารกิจต่อไปนั่นก็คือเกมอื่นๆผมไม่รู้ว่าเกมอื่นมันจะเศร้าเท่านี้ไหมไม่รู้แต่ ตั้งแต่ผมเล่นมา อิฟกับเกมนี้แหละ ทำผม เศร้า ได้อย่างดีเยี่ยมเลย เอาละครับผมก็ขอจบ การแคส The Witch House Part สุดท้ายที่ผมว่าคงไม่มีอีกแล้วล่ะเพราะมันคงไม่เหมือนมิซาโอะที่ต้องมาเก็บตกอะไรมากมายนะฮะ ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ว้าวเฮ้ยอย่าแหลกดิ โหตอนนี้แหลกนี่ชิบหายเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยล็อกเลย โอ้แมน เอาใหม่เอาใหม่ต้องประตูนั้นต้องประตูนั้นนะเจ๊ ว้าว การแคสครั้งนี้ผมคงค่อนข้างจะจืดจางนะเพราะว่าผมพอจะรู้แกวอะไรแล้วอะอุ้ย ไอ้เกมอย่าแหลกดิ โอ้ยให้ตาย ตอนนี้นี่แหลกนี่ วายวอดวายวอด เฮ้ยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิโอลา เราคือวิโอลาหรือเอลเลนกันหนอ อุ้ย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  เห็นว่าไปทางนู้นนะฮะมันจะไม่ ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วใกล้ใกล้ความจริงแล้ว เฮ้ย แต่ไงก็ทำใจไม่ได้กับหน้าเอลเลนที่มันกระเด้งรับขึ้นมาทุกทีเลย